อะไรคะคุณพี่จะไปเดินเหรอ ไปไป ใครคิวหนึ่งใครคิวหนึ่ง คิวหนึ่งคือใครคะใครคิวหนึ่งคะใครคิวหนึ่ง คิวที่หนึ่งมาเร็วคิวที่หนึ่ง ตกหมาก่อนมาตกหมาก่อนมาให้แม่ตกหมาก่อน เร็วดิก็ตัวเองยืนให้มันดีๆสิ มันจะได้ไปไหม ให้แม่ตกหมาก่อน นี่ตกหมาได้แล้ว สามี เอาถุงก่อนเปียกหัว รอด้วยนะ ฉี่ลงท่อดีมาก ดีมาก สังฆสังโฆ สังฆัง ฮะอะไรอ่ะไม่เอาสกปรก ไม่รอแม่เลยไม่รอแม่เลยขาแม่ก็เจ็บ เดี๋ยวโดนเอ็ดนะเดี๋ยวโดนเอ็ดนะเดี๋ยวโดนเอ็ดนะ เร็วเร็วไป ธรรมังนามัส ดมอะไรไม่มีอะไรหรอ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง อ้าวไปดมโดนเดี๋ยวโดนเอ็ด ดมทุก ไอ้อ้วนไม่ได้ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นิสัย ออกมาออกมา ออกมา ไม่ แวะไปเรื่อย มาร์คทุกบ้านมาร์คจุดทุกบ้าน เขาไม่ได้มีหมาเร็วออกมาเดินมาให้พ้นๆเดินหลบมาเลยเร็วเดินหลบมา เดินไปเดิน อ่ะไปไหน ไปเดิน สัมมา สัมมา สัมพุทโธ เดินเดินเดินไม่แวะ รถมาปะ เดินซิกแซกซิกแซกอยู่เนี่ย เดินให้มันตรงๆดิ เอาแม่เอานี่ไปไหน สัมมา สัมพุทโธ ไม่เอาออกมายัง ดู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 ออกมาเดี๋ยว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  มานี่เลยออกมาเลย ออกมาเลย ออกมาเลยแล้วอ่ะ เดี๋ยวโดนป่วยกัด เดี๋ยวออกมา เร็วเร็ว เดินมา เดินมาให้พ้นเดี๋ยว เร็ว ไป เดี๋ยวกลับบ้านนะเดินเหนื่อยเลยนะ เดินมาสักไกลเนี่ย โอ้โหมันล้าวอ่ะ ขายครับขายบ้าน <laughs> โอ้ยมีบ้านหมาด้วย เอาไอ้อ้วน ดูดูดู ไปเร็วเดิน เดินเลยเดินให้ไว นะ ไปทางไหนกลับบ้านเหรอกลับบ้านปะ กลับบ้านไหมกลับบ้านไหมปะ แวะเก็บอึด้วยตัวเองมาอึไว้ได้ยังไง เร็วๆมาเก็บอึก่อนแม่ไม่เห็นนะเนี่ย ไอ้นี่นี่ มันมาอึ ดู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  ดูมันดูมัน อึแล้วหนี อึแล้วหนี นี่นี่นี่ อึแล้วหนี ดูมันดูมัน ดูดูอ้าว อึอีกนะแม่มีถุงมาใบเดียวนะ เร็วเดิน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 กลับบ้าน มีถุงมาใบเดียว อึได้รอบเดียวรู้ป่ะ ได้รอบเดียวนะคะ แม่มีถุงมาใบเดียวค่ะ มาเดินเดิน เดินทางนี้เดิน เดินทางนี้ไอ้นี่นี่ อ๋อรักแรกพบ ดอกรักแรกพบใช่ป่ะ มานี่ มาเดินอ้อมมานี่ นี่ดอกต้นรักแรกพบ สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวา เทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมัสสามิ ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนเอ้าไอ้อ้วนอึอีกเหรอตกใจ มีถุงว่าใบเดียว ไปไปกลับบ้าน <laughs> แม่มีถุงว่าใบเดียว เดินเลยเดิน เดินให้ไว เร็วเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินให้ไวเลยอ้วน อ้วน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  อ้วนอ้วนอ้วนตัวลาย ตัวลาย ไอ้อ้วนตัวลาย สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ อะไรอะตัวอะไร เอาเอาเอา เอา เอาตัวอะไร เอาเอา เอาเอา ตัวอะไรอยู่ๆก็กระโดดออกมา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ มา มานี่เดี๋ยวมันกัดเอา แม่ไม่เห็นเลยตัวอะไร ไปเดินเดิน เร็วเดิน เดิน มาเดินเร็ว เดินเดิน เอาขยะไปทิ้งด้วยนะ ตัวเองเอือ แม่ต้องทิ้งขยะต้องผ่านถังขยะด้วย เร็วเดินมาทางฝั่งขวา มาทางขวา มาทางขวาแม่จะทิ้งขยะ เร็ว แม่จะทิ้งขยะ มาทางขวาก่อน มาทางขวาก่อน ทิ้งขยะก่อน มาทิ้งขยะก่อน มาทิ้งขยะก่อน ดูมัน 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 ทิ้งขยะ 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 ถังขยะก่อน ทิ้งขยะก่อน ปุ๊กปุ๊ก ฮะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง ไม่เข้าไปนะ ภะคะวะโต ธัมโม ธัมมัง นะมัสสะ ไป ไม่เอา ไม่เอามานี่ ภะคะวะโต กบ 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 สังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หลบมาเร็ว หลบรถก่อน หลบมา หลบมาสิ หลบเลย หลบเลย หลบรถด้วย เดินน่ะ ต้องหลบรถด้วยดิ ไม่ใช่เดินหน้าอย่างเดียว สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท สวากขาโต dukdik dukdik หันมาแมงแม่ก่อน dukdik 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 แม่เรียกนะ ไอ้อ้วน อะไรอ่ะ ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังสามิ อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน ตังอะภิวา เทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง นะมัส สามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมา มิ เอาลื่น <laughs> เดินยังไงล่ะเดินยังไงล่ะเดินให้มันลื่นน้ำ เร็วๆเข้าเดินมาเดินมา เดินมาเดินมา ดอกอะไรสวยจัง สวยจังเลยดอกอะไร นี่คือดอกอะไรสวยจังลูกเด็กรอแม่ด้วยได้แม่ดูดอกไม้แป๊บนึง ดูมันดิ สัมมา สัมพุทโธ โอ้แค่ดอกมะระก็สวยแล้วใช่ปะ มะระตำลึง ลูกแดงแดง ลูกแดงแดง มะระตำลึงมะระตำลึง เต็มเลย ยาวทั้งแนวเลย เออนี่อะไรอ่ะ เออดอกอะไรอ่ะ อ๋อลูกมะระมันแตก ลูกมะระมันแตก ใช่ไหม ลูกมะระมันแตก ว้าวหอยหอยหอย ไอ้อ้วนมันไม่รอแม่เลย กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย ครบรอบแล้ว กลับบ้านเลย กลับบ้านเลยครบรอบแล้ว กลับบ้านเลย <laughs> กลับบ้านเลยเร็วครบรอบแล้ว เราอะครบรอบ แม่จะเดินนำแม่จะเดินนำแม่จะเดินนำ <laughs> ก็แม่จะเดินนำ ดูก็เดินตาม ดูมันดูมันพอเราจะเดินนำมันก็เดินตาม แม่ไปแล้วแม่วิ่งแล้วเอาจุดดิหมาจะวิ่งไหม ไปแล้ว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 แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วหมาไม่ไปแม่ไปแล้ว <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน หมดแรง แม่หมดแรงก่อน เร็วเดินมา เดินมาเร็วๆห้ามแวะ ดมอย่าดมแผลบ หมดแรง สัมโธ ภะคะวา พุทโธ ภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวะ มาแล้วไปแล้วไปแล้วแม่ไปก่อนแล้วแม่ไปก่อนแล้ว ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนแม่ไปแล้วนะไอ้อ้วนแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน เหนื่อยเว้ย เข้าบ้านเลยอ้วน เข้าบ้านเลย ไม่ไหวแล้ว เข้าบ้านเลย มันจะต้องแวะมันต้องแวะ แม่เดินไม่ได้ แม่เดินไม่ได้ มันแคบ เดี๋ยวออกมา โอ้ย ไปเลยเข้าบ้านเลยเราอะ มีอะไรมีตัวอะไรอยู่ในนั้น มีตัวอะไรอยู่ในนั้น ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วเข้าบ้าน อ้วนนี่มันชวนอีกแล้วดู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 มันไม่ยอม ไอ้อ้วน เดินวนอยู่เนี่ย เอาเอา เอาเอาอยู่ๆก็เบรก <laughs> อยู่พอแล้วนะ แค่นี้พอแล้ว ไม่ไปแล้วไกล โอ้เหนื่อย <sighs> นู่นๆเข้าสวนไป เออ เข้าสวนไป <laughs> ไม่ไหวแล้วไกล เหนื่อย พอแล้วจะไปไหนอีกเนี่ย ดูมันดูมันนำ นำนำนำไปไหน อุ้ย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  พอแล้ว พอแล้ว ไปกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวตัวอะไรกัดเอา มุดมุด ไม่เอา เดี๋ยวตัวอะไรกัดเอา มา ออกมา เร็ว ไปเร็วนู่นนู่นนู่นดูนก ดูนก ดูนกไม่ได้มีความกลัวเราเลย เดินหากินตามสเบยเลย อุ๊ย dukdik นี่จริงๆเลย สัมมา สัมพุทโธ ไปเลี้ยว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 เถอะ เลี้ยวเถอะ แล้วก็มาลกๆเลยนะ ดูมันดูมัน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน นี่เลี้ยวเลี้ยวเลย กลับบ้านแล้วแหละได้ เร็ว วิตามินดีเยอะแล้ว ร้อน แม่ออกแล้วนะพรุ่งนี้ไม่ออกแม่ออกแล้วนะ เดิน เร็ว ออกมา ให้ไว โอ้จะกินหญ้าโอ้โหจะกินหญ้า โอ้ยไฟเบอร์ ต้องการไฟเบอร์ ตำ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 โอ้ยวันนี้สัก วิตามินดี วิตามินดีทั้งคนทั้งหมา วันนี้รับวิตามินดีถ่ายทั้งถังขยะนะคะ วิตามินดีครับ อร่อยไหมหญ้าทั้งถังขยะ สกปรกอ่ะ ปะ ดูมันดูมัน มันสกปรกแล้วนะ ออกมา เร็ว ดูมัน ดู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  ร้อนแล้ว ดู ดู หัวขนหลุดขนลุ่ยหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ความซนของคนเนาะ ดูขนหายเป็นแหว่งแหว่งหายเป็นหย่อมหย่อมครับ ดูครับ ดูครับ หายเป็นหย่อมหย่อมครับ ไป กลับบ้านเถอะ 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 please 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 โอ้ยไม่ไปแล้วทางนั้นน่ะ เร็วๆครับ กลับบ้าน เร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วไอ้อ้วน มันดื้อแล้ว กลับบ้าน ดูหน้าดิ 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 เต็มไปด้วยน้ำ มาเร็วกลับบ้าน เร็ว ดูหน้าดิ ดูหน้า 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 ไปกลับบ้านเร็ว บ้านเร็ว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 มาทางนี้ เร็ว ไปเร็ว กลับบ้านกัน กลับบ้านกันเร็ว เร็ว ไป ไปเร็ว เร็ว กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน กลับบ้าน กลับบ้านกัน ไม่ไป ยัง เร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ นั่นนั่นนั่นไออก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 เร็วกลับบ้านแล้ว ไม่กลัวรถเหรอ ฮะ ฮะ รถมาไม่กลัวเหรอ โดน โดนแล้ว โดนแล้ว โดน หยุด หยุด ไปกลับบ้านเราเลย หยุดก่อน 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 ให้เขาเลี้ยวก่อน ไปเร็ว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 มาเร็ว ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ <laughs> ดูมัน แม่บอกว่า แม่ปั๊มว่า dukdik ไป อ่ะแวะ แวะอีก ไม่แวะแล้ว เข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านเถอะ เร็ว เข้าบ้านกัน เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านได้แล้ว เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว เร็ว เร็ว เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน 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 เก่งมาก อ่ะ ไปเข้าบ้าน โอ้ย กว่าจะเข้าบ้านได้ ฮะ กว่าหมาจะเข้าบ้านได้ กว่าหมาจะเข้าบ้านได้ แหมฮะมา dukdik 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 มองก่อน <coughs> เล่นอยู่นั่นน่ะ เร็ว ดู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 ตาดูตา เอา ไปเลยไอ้หมา